สวัสดีครับน้องอ้อย สาวสวยจากบางพลีเนาะนะฮะคราวที่แล้วได้ออกคลิปหรือเปล่า ได้ถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายน่าจะ
ได้ถ่ายใช่ไหมฮะพี่ยังไม่ได้ออกคลิปให้พวกเราเลยใช่ไหม นะฮะจนถอดเลยนะฮะ
คนนี้เป็นลมไงคนนี้ที่เป็นลมไง
อ๋อที่เป็นลมด้วยเหรอ อ๋อละฮะแล้วพี่นวดให้เปล่าเนี่ยนวดอยู่เนาะโอเคครับนะฮะ
เป็นลมด้วย
โอ้เราก็เป็นด้วยโอ้ตายชิบหายนะทั้งผัวทั้งเมียฮะเมียเจาะหัวเป็นลมนี่เมื่อวันก่อนเมื่อวานก็เหมือนกันนะเจาะจมูกนะฮะเป็นลมอยู่ข้างนอกวิ่งเข้ามาชนเหล็กอีก <laughs> ไอคนจะเป็นลมกันจะจะเป็นลมข้างนอกก็อายเขาใช่ไหมมาเป็นลมข้างในดีกว่าฮะวิ่งมามาชนเหล็กอีกครับนะครับโอเคฮะอ่าพี่ยังไม่ได้ลงวิดีโอเรานะฮะจนถึงวันนี้ถอดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกับน้องอ้อยสาวสวยกันดีฮะว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็มาดูว่าเธอปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะถ้าปฏิบัติไม่ดีพี่แจ็คจะด่านะฮะนะถ้าปฏิบัติดีจะชมนะฮะร้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะฮะตามน้องอ้อยมาครับนะฮะเอาเลยครับนะฮะ วันนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะนะครับนะฮะนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะหุบปากครับนะฮะ ครับอย่าคำคอแข็งครับนะเอาคอลงเอานุ่มๆโอเคครับครับประมาณนี้นะฮะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะถ้าดูแล้วกลัวนะฮะเดี๋ยวเป็นลมกรุณาเดินข้างหน้าเลยนะครับนะฮะ อาปาก อาปาก ครับของน้องอ้อยนะฮะดูแลได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะมีคำชมอย่างเดียวไม่มีด่านะฮะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือกลับไปประคบน้ำอุ่นให้พี่ด้วยนะฮะเพื่อให้แก้มมันซอฟต์ลงกว่านี้นิดหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่แข็งนะฮะมันจะมีนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะดูแลได้ดีครับนะฮะมีโดนตบโดนเกี่ยวโดนชนไหม มีนิดๆหน่อยๆนะฮะครับนะฮะ อ๋อถอดเสื้อแล้วเกี่ยวใช่ไหมฮะนะฮะดีนะไม่หลุดไปทั้งยวงเลยนะครับนะฮะอ้าวอ้าปากครับนะฮะ ทำอะไร ดูเฉยๆนะฮะครับดูกันเฉยๆนะฮะนะถ้ามีทำอะไรบอกนะครับนะฮะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะนะฮะอีกข้างหนึ่งเธอก็สวยอันนี้ทายาบาเบตาดีนใช่ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านเจดอสันค่ะ
นะฮะ เยี่ยมมากเลยนะฮะครับนะฮะ สวยสวยทั้งสองข้างเลยทีเดียวนะฮะไม่มีข้อตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็มีแค่ไตนิดๆหน่อยๆประคบก็หายแล้วนะครับนะฮะโอเค
ค่ะ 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 เออ ฝังมุกใช่ไหมคะ
นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับนะฮะ นะฮะจากจากผลงานที่เห็นนะฮะครับนะฮะครับนะฮะ
ค่ะเออเดี๋ยวพี่ เล่นไลน์ไหมคะเล่นไลน์ไหม
ครับจับกระจกครับจับกระจกครับนะฮะจับกระจกนะฮะครับนะฮะ
เล่นไลน์ไหมคะ เข้าไปเลยนะคะ
โอเคสวยงามฮะสวยงามนะฮะไม่มีทิฏฐิเลยนะครับนะฮะ ตัวนี้จะอยู่กับเราไม่ต่ำกว่าสองถึงสามปีนะฮะนะฮะประคบด้วยนะประคบด้วยนะครับนะฮะครับนะฮะนี่คือน้องอ้อยครับนะฮะสาวสวยจาก อ่าสมุทรปราการนะฮะครับนะฮะก็ยินดีกับเราด้วยนะฮะยินดีกับเราด้วยนะครับนะฮะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะครับนะฮะน้องอ้อยครับชอบนะฮะพอใจนะฮะ บ๊ายบายครับนะฮะเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับเจอกันครับนะฮะครับ